อืมอืมเอาเอาเอา
มาอีกแล้ววัคซีนหายไปล้านกว่าโดส
อ่ะก็คืออย่างนี้
อย่าบอกว่าลือแล้วไปแถวบุรีรัมย์นะวันนั้นเขาปฏิเสธแล้วนะเออ
ไม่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 โอเคโอเคแฟร์นะคือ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 
แฟร์ๆนะแฟร์ๆดักไว้ก่อน
แฟร์บางเรื่องก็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 อย่าโยนไปที่พี่เนของกระผมเสียทั้งหมดคืออย่างนี้ แอสตราเซเนกา หนึ่งจุดเจ็ด ล้านโดสมันไม่ได้หายไปไหน
แล้วมันอยู่ไหนคะ
ที่มันไม่ได้หายก็เพราะว่าเขายังไม่ได้ส่ง
อืม
เมื่อยังไม่ได้ส่งมันก็ไม่ได้หายไปไหน ยังมันยังไม่ได้หายไปไหนหรอกเพราะยังไม่ได้ส่งก็แค่นั้นแหละ
ยังอยู่อยู่ที่บริษัท อยู่ที่บริษัทยังไม่ได้ส่งมา
คำถามก็คือว่าแล้วแอสตราเซเนกาเนี่ยจะส่งมอบวัคซีนให้กับประเทศไทย ได้วันไหนของเดือนมิถุนา
วันน่ะไม่รู้แต่รู้เดือน
เป็นจำนวนเท่าไหร่ที่สามารถส่งมอบได้ในเดือนมิถุนา
เดี๋ยวต้องคุยกัน
แผนการฉีดแอสตราเซเนกา หกจุดสาม ล้านโดสที่รัฐบาลวางเอาไว้ทำได้หรือไม่ถ้าแอสตรามันไม่มาหรือมันไม่ส่งหรือมันส่งแค่ จาก หกจุดสาม ล้านโดสใช่ไหมมันส่งแค่หก หกแสนโดสอ่ะ
เอาล้านหนึ่งก็ได้
อ่ะล้านโดสอ่ะที่เหลือจะทำอย่างไร
ก็ปรับแผนสิ
ผมบอกเลยนะว่าคนที่ฉีดแอสตราแอสตราเซเนกาเข็มที่หนึ่งไปแล้วเนี่ยรอฉีดเข็มสองนะแล้วก็ถูกเลื่อนน่ะจะเป็นปัญหานะ
เออ
มันมีระยะเวลาอยู่จากเข็มที่หนึ่ง ทิ้งช่วงเท่าไหร่แล้วจะต้องฉีดเข็มที่สองขณะนี้เนี่ยมีการ
แล้วถ้าทิ้งช่วงนานจะมีผลไหมเนี่ยอย่างซิโนแวคเนี่ยบางคนเจอนัดไปเดือนกว่าเนี่ยจะมีผลไหม
มีสิ เนี่ยผมยังสงสัยอยู่
จากเข็มหนึ่งไปฉีดเข็มสองนี่เจอแบบหนึ่งหนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งอาทิตย์นี่มันจะมีผลไหมเนี่ยมันจะทำให้เข็มแรกกับเข็มสองมันจะแบบต้องฉีดใหม่ไหมเนี่ยอืม
อย่างซิโนแวคเนี่ยมันต้องทิ้งช่วงอาทิตย์เดียวใช่ไหมสี่สัปดาห์
ซีโนแวคไม่ซีโนแวค
สี่สัปดาห์ไงเดือนหนึ่งไง
ใช่สามอาทิตย์ถึงสี่อาทิตย์ใช่
สามถึงสี่อาทิตย์สูงสุดสูงสุดที่เขาเคยบอก
ใช่แล้วแต่ มันก็มีสองใช่สองถึงสี่ใช่
สูงสุดที่เขาเคยบอกเราก็คือสี่อาทิตย์
ใช่ค่ะ ใช่
สมมุติว่าวัคซีนมันมาไม่ทันนะเอาโอเคเขาจะลากอ่ะ ลากไปสี่อาทิตย์นี่สูงสุด
ตอนนี้มีคนเจอนัดไปเกินเดือนหนึ่งแล้วอะ
แต่คราวนี้
เกิดอะไรขึ้น
เข็มที่สองซิโนแวคที่เขาฉีดกันตอนนี้มีการนัดเข็มที่สองทิ้งช่วง
สามสิบกว่าวันอะเกินเดือนอะ
หนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งสัปดาห์คอยดูสิเผลอๆหนึ่งเดือนกับอีกสองสัปดาห์เดือนครึ่งคำถามก็คืออีกหนึ่งสัปดาห์หรืออีกสองสัปดาห์ที่เกินหนึ่งเดือนไปแล้วเนี่ยมันมีผลไหม
นี่ไงสงสัยเหมือนกันคนที่ฉีดวันเสาร์อะมีนัดเป็นแบบเกินเดือน
คนที่ฉีดแอสตราเซเนกาเข็มที่หนึ่งไปแล้วเนี่ย
แต่แอสตรามีเวลาหลายเดือนช่วง range เขาเยอะแอสตราเซเนกายังใช้เวลานานกว่าซิโนแวคไง
ไม่มีใครตอบได้หรอกคือคืองี้คืองี้ มาตรฐานมันก็คือ สิบถึงสิบสอง เดือน
ค่ะ ใช่สิบถึงสิบสองสัปดาห์ไม่ใช่เดือน
ถูกป่ะ ไอ้โทษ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 สิบถึงสิบสองสัปดาห์
สิบถึงสิบสองสัปดาห์ส่วนซิโนแวคอืม
สิบถึงสิบสองสัปดาห์แต่คราวเนี้ยแต่คราวเนี้ยแอสตราเนี่ยเขาฉีดเข็มที่หนึ่งไปแล้วเขานัดเข็มสองโดยทิ้งช่วงประมาณ
สองถึงสี่สัปดาห์ เนี่ยเดือนเนี้ย มิถุนา
ประมาณสิบสองสัปดาห์ก็คือมันทยอยนัดกันตั้งแต่
มิถุนา
ต้นเดือนสัปดาห์แรกของมิถุนาไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าถูกเลื่อนกันเป็นแถว
อืม
ไม่มีกำหนดคำถามก็คือว่าเฮ้ยมันจะเลื่อนออกไปได้นานแค่ไหนมันมีมันมีข้อจำกัดในทางการแพทย์ไหม ในบัดดลปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาพูดหน้าตาเฉยโอ้ยไม่เป็นไรข้อมูลใหม่อ้างข้อมูลใหม่
สิบหกสัปดาห์
ทิ้งช่วงได้สิบหกสัปดาห์เฮ้ยมันง่ายอย่างนี้เชียวเหรอ
ก็ไม่แน่นะงานวิจัยอาจจะออกมาทีหลังก็ได้นะคุณดนัยเอาแฟร์ๆนะเราไม่รู้
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอเราก็ไม่รู้
อ่ะเราไม่รู้เราไม่รู้อ่ะงานวิจัยมันอาจจะออกมาแบบนั้นก็ได้ไม่งั้นเขาไม่กล้าพูดหรอกอ่ะแฟร์แฟร์เออแฟร์แฟร์
ตกลงเดี๋ยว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 เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ เลื่อนจากสิบ สิบสองสัปดาห์เป็นสิบหกสัปดาห์เนี่ย ก็กล้าหน่อยได้ไหมคุณหมอครับ เป็นเพราะว่าแอสตรามันขาดช่วงแอสตรามันหมดสต็อกแอสตรายังไม่ได้เติมสต็อกเข้ามา แอสตรามันยัง มันยังไม่ได้ส่งสินค้าให้กับประเทศไทยหรือหรือเป็นเพราะข้อมูลใหม่ในทางวิชาการจริงๆ คุณหมอครับคุณหมอตกลงที่เลื่อนเป็นสิบหกสัปดาห์เนี่ยแล้วไปเลื่อนนัดเข็มที่สองพวกแอสตราเนี่ย สาเหตุอะไรเป็นสาเหตุหลักอะไรเป็นสาเหตุรองอันที่อยากรู้แค่นี้ ผม
ถามใคร
ผมมีสิทธิ์รู้ไหม
ไม่ไม่ถามใคร
ไม่รู้
ไม่ถามใครเอาให้ชัดสิว่าถามใครอยากได้คำตอบจากใคร
ถามแมว
ตอบไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าสงสัยเหมือนที่คุณดนัยสงสัย
<laughs> นี่ไงนี่ไงก็ยังสงสัยอยู่อ่ะโอเคสรุปนะที่คุณเลตโก้คุณเลตโก้เลตเลตเลตโก้นะคุณ คุณเลโก้แล้วไงไม่รู้นะบอกว่าหมาแก่ ข่าววัคซีนหายไปตั้งล้านกว่าโดสจริงหรือไม่ตอบไปแล้วนะครับหนึ่งจุดเจ็ด
ยังไม่มา
หนึ่งจุดเจ็ด ล้านโดสแอสตราเซเนกามันไม่ได้หายเพราะเขายังไม่ได้ส่งเมื่อยังไม่ได้ส่งจะเอาที่ไหนไปหายจะเอาอะไรไปหายชัดเจนนะ
มันยังไม่มา
แต่ที่แสบไปกว่านั้นก็คือที่บอกว่าจะส่งมอบล็อตแรกในเดือนมิถุนายนเนี่ย วันไหนของมิถุนายนยังไม่รู้ และล็อตแรกส่งได้เท่าไหร่ก็ยังไม่รู้ รู้แต่ว่าในแผนการฉีดของกระทรวงสาธารณสุขระบุไว้ว่าในเดือนมิถุนายนจะต้องฉีดวัคซีนแอสตราให้ได้ หกจุดสาม ล้านโดส และไอ้แผนฉีดเนี่ยไอ้ หกจุดสาม ล้านโดสมันมาจากไหน เขียนแผนขึ้นมาจากข้อมูลอะไร